สวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะมาสอนการจัดดิสนะคะ ไปรับชมกันได้เลยค่ะจู
ทุกคนเคยเป็นกันไหมครับ ที่เวลาที่เราจะจะจัดสรรพวกดิสตรงนี้นะครับ มันจะเป็นพื้นที่ไม่เพียงพอนะครับเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูโบ๊ะ มันจะขึ้นประมาณนี้ครับ แต่ว่าวันนี้ผมมีวิธีจัดการนะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูครับว่ามันเป็นยังไงนะไอที่ผมบอก เดี๋ยวผมจะลองลบไดนะครับ เพราะว่าตอนนี้ไดของผม มันรวมกันอยู่ เดี๋ยวให้ดูนะครับ นี่ก็จะเป็นไดที่ผมรวมกันอยู่นะครับ ก็จะราวนี้ครับคือ หนึ่งจุดเก้าเจ็ด เทราไบต์นะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ อย่างแรกเลย เดี๋ยว เริ่มจากการที่เดี๋ยว เริ่มแรกเลยนะครับ ก็ทำการลบข้อมูลปกตินะครับ แบบอุ้ยมือลั่น ลบข้อมูล เอ้า มือลั่น ปึ๊บ อ่า พอลั่นหมดอย่างนี้ปึ๊บ ทำยังไงดีครับ สมมุติเราจะแบบ เดี๋ยวเราหนึ่งนะ แบบอันนี้นี่สมมุตินะ เอ้ย เผลอลบไปแล้วอ่ะ เราจะสร้างไดรฟ์ทางยังไงอ่ะ ก็กดสร้างใช่ไหม ปึ๊บ สร้าง โอเค สร้างงี้ รอครับ เอ้า ทำไมสร้างได้เฉย เอาใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่
เอาละครับเดินมาแม่พี่น้องครับ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการทำนะครับ นี่เลยครับ อุ๊ยอุ๊ยมือลั่นปึ๊บปึ๊บโอเคไปครับ เลื่อนลงนะครับ นี่จัดสรรดิสฮ่าทำไงแปลงดิสครับ จังหวะนี้ จังหวะนี้กดแปลงดิสอ้าว จ่ายไฟนิดนึงนะครับ ใส่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเค ใช่ครับตกลง อ่า เอ้าทำไมมันขึ้นอย่างนี้แล้วมันเป็นอะไรนี่ อ้าย เป็นอะไรนี่ จัดการใหม่ทีดิ มันเป็นอะไร อ่าครับเลื่อนลงไป เออมันยังไม่เป็นไรเลยนี่เป็น dynamic แล้ว ทำยังไงได้บ้างไหน มากดตรงนี้ เปลี่ยนเส้นทางไหมไม่ใช่ กดขยายได้ขยายข้อมูลใส่ลงไปดิสสามนี่ เอ้าไม่ได้ เอ้ามันเป็นอะไร ผมยึดแมง
นี่ครับ ก็คือวิธีของมันก็คือเราจะสังเกตแค่ตรงนี้ก็พอนะครับ basic basic นี่ครับ เราสังเกตตรงนี้ ถ้าบางอันจะเป็น dynamic นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองสร้างไฟล์ดูนะครับ สร้างไฟล์ดู จะตั้งชื่อว่าอันนี้เป็นไฟล์ดีนะ ค่าเริ่มต้นตรงนี้ format ตรงนี้ให้เป็น เอ็น ที เอฟ เอ็น ที เอฟ เอส อะไรสักอย่างปึ๊บ ผมก็กดคำว่าขยายข้อมูลนะครับ นี่ ขยายข้อมูลปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ถัดไปเสร็จสิ้น มันจะขึ้นอย่างนี้นะครับ ผมจะลองกดดูนะว่าได้หรือเปล่า มันจะแปลงทุกอันให้เป็น dynamic นะครับ เอ้า ได้แล้วนะครับ ก็ราวๆนี้แหละ ก็ตั้งให้มันเป็น base ทรง basic อะไร ถ้าใครมีวิธีที่ดีกว่านี้ หรือว่าวิธีแก้อะไรที่ดีกว่านี้ก็แนะนำมาได้นะครับ ของผมก็จะประมาณนี้นะ นี่ประมาณนี้ เลยได้แล้ว ขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันครับ ก็เออ ถ้าใครมีวิธีที่ดีกว่านี้ หรือว่าวิธีอะไรแบบน่าสนใจแนะนำให้ดีกว่านี้ก็ใต้คอมเมนต์นะครับ เพราะว่าผมก็ไม่มีความรู้เยอะมาก แต่ว่ามันทำได้ มันแก้ได้แค่ตรงนี้ โดยผมไม่ต้องแบบเสียตังค์ Mini tool หรือไอ้โปรแกรมอีกโปรแกรมหนึ่งเลย ก็ไม่ต้องเสียตังค์นะครับ ก็คือตอนแรกก็หาอยู่จนผมกดมั่วผมเจอวิธีเนี้ยน่าน่าใช้ครับ ก็จบแค่นี้ครับ บายครับ